สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน kaeเก๋ Channel นะคะ สำหรับวันนี้เราก็มีเมนูดีๆมานำเสนอเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ เป็นต้มฟักแฟง ต้ม ต้ม เขาเรียกอะไรนะ แกงจืดแฟงรวมมิตรนะคะ พอดีวันนี้มีงานบุญที่บ้านนะคะ เขาก็เลยให้แกงจืดฟักแฟงให้หน่อยนะคะ ก็มาชมกันนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาร่วมงานกันนะคะ งานบุญนะคะ นี่นะคะ แกงจืดแฟงรวมมิตร นี่ประมาณนี้นะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะหั่นเนื้อ เออ ไม่ใช่ <laughs> อีกแล้ว <laughs> หมูสามชั้นนะคะ เพื่อนๆ ไม่มีเลยที่จะไม่ผิด นี่นะคะ เดี๋ยวขอหั่นหมูก่อนสักพักนะคะนี่นะคะ หลังจากเราหั่นหมูสามชั้นเป็นแว่นๆ เป็น เอ่อ ชิ้นๆ เสร็จแล้วเราก็จะหมักด้วยน้ำปลานะคะ ใช้น้ำปลาประมาณสี่ช้อนนะคะ ขยำขยำให้เข้ากันนะคะ เพื่อให้หมูเนี่ยมันมีรสชาตินะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็พักไว้ก่อน เนี่ยเป็นชิ้นๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูในหมูสับนะคะ หมูสับเนี่ยเราก็จะหมักเหมือนกันนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว ฝาเขียว แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็ตามด้วยผักชีนะคะ หั่นซอยๆนะคะ ผักชีโรย โรยคลุกเข้าไปนะคะเพื่อนๆเพิ่มสีสันนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็จะมาดูในส่วนของแฟงนะคะ เนี่ยนะคะ พี่เขาก็เอาแฟงมาให้หนึ่งลูกนะคะ เรามาทำการปอกแล้วก็หั่นกันก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็ปอกหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วเราก็เอาไส้ในออกทุกอันเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากเราหั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆเล็กอีกทีนะคะ ตอนนี้เรามาล้างกันก่อนนะคะ ล้างผ่านน้ำสักหน่อยนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ แฟง <laughs> ฟักแฟงน่ากินจริงๆ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราพักให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็มาหั่นกันนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ มาค่ะ เรามาหั่นแฟงกันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็หั่นแฟงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของหนังหมูนะคะ เราก็จะมาล้างแล้วก็ทำการหั่นเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ล้างผ่านน้ำสักสองน้ำ สามน้ำนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ โอ้ย หนังหมูก็น่ากินค่ะ <laughs> สวยงามมาก นี่นะคะ ประมาณ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นหนังหมูกันก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็หั่นหนังหมูฟองหนังหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะดูในส่วนของกระเทียมรากผักชี แล้วก็พริกไทยนะคะ เอามาตำบุบๆนะคะ แล้วก็เอามาใส่น้ำ ที่เราตั้งหม้อไว้เนี่ยนะคะ หอมๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของวัตถุดิบนะคะ นี่นะคะ เราก็เตรียมไว้พร้อมแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ใครใส่อะไรไม่ใส่อะไรก็ตัดออกได้นะคะ เพิ่มเติมได้นะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ ซีอิ๊วฝาเขียวนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอส ซีอิ๊วขาวนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มาค่ะ ในระหว่างนี้เราก็จะมาเพิ่มความอร่อยกันนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ปรุงรสนะคะ ผงฟุ้งฟิ้งนะคะ เติมได้ตามต้องการเลยนะคะ เพื่อนๆ ใครอยากใส่อะไรก็เพิ่มความอร่อยให้ตัว ต้มจืดนะคะ ใส่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่อันนี้จะเป็นคนอนะคะ ใส่คนอสัก สี่ห้าอันนะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ประมาณ สามสี่ ช้อนนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ กะเอานะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ฟักแฟงแล้วก็แครอทลงไปนะคะ ตามด้วยหอมใหญ่นะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่หมูสับนะคะ หมูสับเนี่ยเราก็ปั้นเป็นกลมๆนิดนึงนะคะ เป็นก้อนๆนิดนึงนะคะ หรือว่าใครจะใส่อย่างอื่นก่อนก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ย <laughs> หยิบหมูสับแล้วก็ใส่หมูสับเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราขอใส่หมูสับเป็นก้อนๆ ปั้นเป็นก้อนๆนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เพื่อความสวยงามนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ปั้นหมูสับใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาใส่หมูชิ้นนะคะ หมูชิ้นที่เราหั่นหมักไว้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ <laughs> ยาวเป็นท่อนๆเลย <laughs> เสร็จแล้วเราก็จะใส่ด้วยหนังหมูฟองหนังหมูนะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วย กุ้งแห้งแช่น้ำไว้นะคะ กุ้งแห้งที่เราเอ่อเตรียมไว้ เราแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แช่ไว้ให้กุ้งมันเปื่อยนะคะ ให้มันนิ่มๆนะคะเพื่อนๆ <laughs> จะเรียกว่ายังไงดี นี่นะคะ โอ้ยหอมมากเลย เดี๋ยวเราขอชิมกันก่อนนะคะเพื่อนๆ อืม น่ากินจริงๆ อืม อร่อยค่ะ อร่อย ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย นี่นะคะ ชิมจนหมดเลย <laughs> โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกนิดนึงนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเจียวกระเทียมกันนะคะ กระเทียมโรยหน้านะคะ นี่นะคะ กระเทียมที่เราเอ่อตำๆไว้นะคะ เราก็มาผัดกระเทียมนะคะ ต้องคอยคนเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อะ มัน มัน มันก็จะดำขอบๆนะคะ เนี่ยนะคะ คนเรื่อยๆนะคะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ เหลืองประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความกรอบให้กับกระเทียมที่เราเจียวนะคะ นี่นะคะ นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาราดใน มาเทใส่หม้อนะคะ นี่นะคะ เอาแต่เฉพาะกระเทียมนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ หอมหอมค่ะกระเทียม นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วย อะไรนะ ผักชีต้นหอมนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพื่อนๆ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ หากเพื่อนๆสนใจนะคะ ลองไปทำกินกันได้นะคะ กินง่ายๆค่ะ เด็กๆก็ชอบนะคะ เพราะว่ามันเป็นต้มจืดนะคะ มาค่ะ เรามาตักเสิร์ฟใส่ถ้วยกันเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราตักใส่บาตรก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ในขั้นตอนการทำนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่ มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมาชมคลิปนะคะ และก็ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะคะ หากคลิปนี้นะคะดูดีมีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆสามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ